จากเหตุเครนก่อสร้างหล่นทับรถไฟที่อำเภอสีคิ้วนะครับรัฐบาลยืนยันไม่รอผลสอบสั่งช่วยผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทันทีพร้อมเดินหน้าแนวคิดบังคับทำประกันผู้โดยสารยกระดับความปลอดภัยระบบรางครับ เรื่องนี้นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยครับว่ากระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างศึกษาแนวทางบรรจุประกันการเดินทางรวมอยู่ในค่าโดยสารรถไฟครับเพื่อจะให้ผู้โดยสารได้รับสิทธิ์ในการเยียวยาอย่างชัดเจนหากเกิดเหตุในอนาคตและยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยระบบรางโดยจะกำหนดให้มีประกันภัยภาคบังคับเป็นภาระที่ผู้ประกอบการต้องจัดซื้อให้กับผู้โดยสารคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ทันช่วงเทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้ครับ สำหรับเหตุเครนก่อสร้างทับขบวนรถไฟนะครับที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมารัฐบาลจะเร่งเยียวยาโดยไม่รอผลสอบหลังจากมีผู้เสียชีวิต30คนบาดเจ็บ69คนซึ่งผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้นไม่น้อยกว่า 1,500,000 บาทต่อรายส่วนผู้บาดเจ็บอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ